สวัสดีค่ะ
ค้ำอัน
คลิปนี้พามาเบิง
ไงค้ำหน่อยวะ
พ่อใหญ่ฮะ ค้ำต้นอะโวคาโดย่านมันหัก
ค้ำงาผลว่า
เป็นดอกไหมพี่น้อง
ค้ำงานี่
อะโวคาโดเป็นดอกอีกเห็นบ่พุ่นน่ะ
รอบสอง
เป็นดอกรอบสอง บางหนึ่งหันมันบ่เป็นได้ล่ะ
เอ๊ะมันว่าติดหน่วย
บ่
มันเขียนอยู่
อืมเออเป็นเออเป็นรอบสอง โอ้ย ใหญ่กว่าเก่าหลาย เป็นดอกรอบสองสิจับหน่วยให้บ่ละรอบนี่ อืม เป็นดอกอีกรอบสองพี่น้องอะโวคาโดต้นนี่ แต่รอบแรกก็เป็นหน่วยเต็มต้น โอ้เป็นดอกเต็มต้นเว้าผิด เป็นดอกเต็มต้นแต่บ่มีหน่วย รอบนี้ก็เป็นดอกอีก
ต้นนี่แหมเฮ็ดจั่งใดวะ เฮ้ยดอกมัน
หันได้ดอกหันบ่หันนั่นอยู่หันก็มีได้หันยาวเห็นบ่หัน โอ้เป็นดอกรอบสองเป็นดอกดอกก้อนเขา
เออเข้าไปในนี่ มีออกให้ทำคนต้นมันนี่
โคน เออ ตรงนี้อะโวคาโดอัน
ใบมันหลาย
ปลูกใน พอจากเมล็ดได้พี่น้องเนี่ยพ่อใหญ่เอาไม้ค้ำไว้ยังบ่อยู่อยู่ มันจะปลูกได้สามปี
ต้นนี้ก็เอียงแล้วเด้
ฮะ
เฮ็ดไง
บ่ สามปีสี่ปีนี่ล่ะ
บ่ค่านี่ไปแล้วนี่
ถ้าบ่ค่าอันไม้ค้ำไว้นี่เต้ อู้หนักใบใบหลายบ่ ตัดออกเลยพี่ยอดฟังตั้งพี่ตัดออกโลด ตกแต่งกิ่งใหม่ค้ำต้นขึ้นเอ็นปุ่นนะ ใบหลาย งาม
มันงาม
มันงาม
ใบหลายเลยเลย
มันงามใบมันหลายๆผุ่นต้นใหญ่ๆผุ่นต้นที่เป็นหน่วยบางหนึ่งหั่น ก็เริ่มเอ็นแล้ว
ต้นนั้นบ่ไปดอก
เอาอันต้องตัดไม้อันลำใหญ่ๆมาอัน มามัดใส่ไว้คือเก่าย่านมันไป อย่ามันโคนพอใบมันหลายมันงาม ปลูกสามสี่ปีนึงเนาะ
ต้นนี้ก็สิค้ำคือกันนี่
สามสี่ปีพุ่น หืม ปลูกสามสี่ปีก็เป็นอันดอกแล้วพี่น้องเนี่ย นี่ต้นนี้เป็นดอกรอบสอง บางหนึ่งหันเป็นก้อนโม
มันก็เป็นด้วยกันเป็นด้วยงาน
เตี้ยอืมเป็นงานหนึ่งแต่บ่จับหน่วย
เป็นสองยอดนี่นะ
อืม แต่ต้นนี้ใหญ่หันเป็นดอกอยู่อัน น้อยๆยังเป็นหน่วยให้ได้กิน ทำขึ้นได้บ่
ได้แล้วต้องตัดไม้ซะก่อนเนี่ย
ไปตัดไม้ซะก่อนตัดไม้มาค้ำซะก่อน
ว่าไม้ก็อยู่นี่เด้
อืม
ไปเสียมมาไปสิขุด